สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาขึ้นงานที่กาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยพี่น้อง ขึ้นงานไปตราดจ้ะพี่น้องเดินทางกันยาวๆเลยพี่น้องจ้า <laughs> เดินทางยาวอีกแล้ว ตราดปีที่แล้วก็ไปประมาณเดือนนี้ละจ้า ปีนี้ยังไม่เคยไปเลยบ่ทันได้ไปจักเที่ยวอยู่พี่น้อง ก่อนจะไปขึ้นงานก่อนจะฮอดจังหวัดกาญก็ถึงสุพรรณก่อนพี่น้องสิถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้เบิ่งจ้าพู้นน่ะ โอ้ย ปีที่แล้วน้ำท่วมเด้พี่น้องเพิ่นบ่ได้เข้าเลย ว่างั้นมาขึ้นงานบ่อพลอยน่ะจ้า ท่วมโอ้ยว่าแม่นทะเลสาบพี่น้องหม้องเนี่ย แล้วเราก็มาหาแนวกินยามมื้อแลงพี่น้อง ตลาดนัดน้อยน้อยอั่นหาหม้องจอดรถก็ยากจ้า เออ บัดนี้ก็เลยบ่มีแนวกินแลงพี่น้องก็เลยหาแนวกิน บัดนี้แนวกินบ่ทันได้แล้วมาเห็นหมากไม้พี่น้องพู้นน่ะ โอ้ ลิ้นจี่ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้า หน่วยใหญ่ใหญ่บัดแรกว่าสิซื้อบักมังคุดพี่น้อง อื้อ บ่ถูกสเปกปานใดก็เลย จับลิ้นจี่จับแล้วจับอีกพี่น้อง อือ ถุงละอิหยัง one hundred ติ <laughs> บ่อยากบอกราคาจ้า
เอาไหม
อือ แต่ว่าเพิ่นก็ขายสมน้ำสมเนื้อเพิ่นล่ะจ้า
เอามังคุดเหรอ
ลิ้นจี่สดสดเพิ่นว่าเออ
แต่เราซื้อเราซื้อเนื้อไปกินเยอะนะ เยอะ
อันนี้คนรถที่แรกไปจับอั่น
เออเออนี่
บักมังคุดเดะจ้า
เออ
<laughs> เพิ่นไปจับบักมังคุดบัดนี้เอาไปเอามา โอ๊ย เอาลิ้นจี่ดีกว่าว่าซั้น เออ ก็เลยได้มาถุงหนึ่งจ้า ได้มาถุงหนึ่งแล้วเราก็เดินหากับข้าวต่อพี่น้อง หากับข้าวจักสิกินอิหยังแต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้ อือ บัดนี้มาเห็นหวานถั่วดำเด้อบัดนี้แนวกินบ่ทันได้ได้พี่น้องเอ้
ถั่วดำถั่วดำดำอีหยังเด้เอาได้บวชกล้วย
ย ได้หวานแล้ว <laughs> เออก็เลยเอาสองอย่างนี่ล่ะจ้า
กินบ่เด้อันนี้ อัน เออบวชกล้วยเอาจ้ะ
สาวชุมแพมักหวานถั่วดำพี่น้อง อือ ส่วนหนุ่มอุบลก็กินบวด อิหยังบวดอั่นกล้วยติ เออ <laughs> กล้วยบวชชี เออ แล้วก็นี่ล่ะพี่น้องได้แจ่วแนวกินเพิ่นก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า
ปลา
นี่เออ มีแค่สองอย่างพอขายเบิดแม่ค้าว่า ไปบัดนี้ได้แนวกินแล้วก็ ไปรีบไปขึ้นงาน <laughs> ขึ้นมื้ออื่นพู้นล่ะจ้า แต่ว่าเราฟ้าวไปเอาคิว โอ้ยพี่น้องเบิ่งดอกไม้งามงาม ดอกไม้เมืองสุพรรณนี่งามอีหลีจ้า เวลามานี่ โอ้ย สะออนพี่น้องจั่งแม่นบ้านเมืองเพิ่นเฮ็ดสะอาด เบิ่งอั่นข้าวเพิ่น โอ้ย ข้าวเพิ่นพู้นน่ะสุดลูกหูลูกตาเลยจ้า เลี้ยง เลี้ยงทั้งปลาทั้งข้าวพี่น้อง อือ ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นอุดมสมบูรณ์ดีดีจ้า ปลูกอ้อยด้วย อันนี้เราก็ฮอดกาญจนบุรีแล้วพี่น้อง อือ เราฮอดอำเภอบ่อพลอยแล้ว เราก็จะเห็นแต่ภูแต่เขาเดะบัดเนี้ย <laughs> ภูเขาแล้วก็ไร่อ้อยจ้า อือ นี่พอเรามาถึงคนรถว่ามื้ออื่นซักผ้าบ่ ก็เลยว่าซักอยู่ ถ้าเกิดว่าท่าโดนก็สิโดนอยู่เบิดมื้อว่าซั้น เพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยไม้ห้อยผ้ามันบ่พอเสื้อผ้ามันหลาย เพิ่นก็เลยลงไปซื้อไม้ห้อยผ้าจ้า ทุกอย่างซาวบาท <laughs> <laughs> จักสิพอบ่พอซื้อมาอันเดียวนึง อือ ไปพี่น้อง โอ้ย มืดพอดีจ้า มาฮอดอั่นโรงงานมืดพอดีพี่น้องเอ้ย อือ บัดนี้คนรถเพิ่นก็สิไปยื่นคิวเด้บัดนี้จ้า จะไปแจ้งคิวที่ป้อมยามตรงนี้แหละพี่น้อง นี่ลงเวลาว่าเรามาฮอดจักโมงจักโมง เออ คิวใดคิวใด เพิ่นบอกดีดีจ้าพี่น้อง อยู่นี่โรงงานเพิ่นสะอาดสะอ้านดีดี
ฮัลโหล ฮอดแล้วฮอดเมื่อกี้ เอ้า อันตาย่อยคือว่ามีสองคันสามคันพุ่น
คนรถนำกันล่ะพี่น้อง เพิ่นโทรมาบัดนี้เราแจ้งคิวแล้วแล้วเราก็เข้ามานอนอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง อือ หม้องรอเรียกนี่ล่ะจ้า เพิ่นเฮ็ดอั่นจุดพักรถบรรทุกจ้าพี่น้อง โรงงานเพิ่นก็เฮ็ดดีดีพี่น้อง
นี่นี่
โรงงานสะอาดมีห้องน้ำห้องท่า
เข้านี่ เออ
หม้องซักผ้าซักแพรเพิ่นมีให้บริการเบิดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าซักผ้าเราซักเองเดะ เพิ่นบ่ได้มาซักให้ <laughs> แค่มีน้ำมีท่ามีอะไร มันก็ดีมากเลยพี่น้อง พู้นน่ะมีฮอด
โอ้สีเครื่องเงินตัวนี้ไหม
ม้าหินอ่อนจ้า อือ เราก็หาหม้องจอดพี่น้อง อั่น ยามมื้อคืนก็เป็นตาย้านอยู่เดะ แต่ว่าถ้าหมู่หลายหลายคนจั่งซี้ มาอยู่จอดกันจั่งซี้ เออ มันก็ค่อยไคแหน่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็โรงงานเขาก็มีรั้วรอบขอบชิดแหละพี่น้อง ก็ส่ำเนาะนอนอยู่ในโรงงานนั่นล่ะจ้า อือ บัดนี้มาฮอดแล้วเราก็กางมุ้งซั้นตั่วพี่น้อง กางมุ้งเลย ฟ้าวกางจ้า อือ เพราะว่าเราอั่นยุงพี่น้อง อือ เปิดบ่ได้ยุงหลายจ้า ถึงมันก็เป็นป่าแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อือ ยุงหลายหลายหลายพี่น้องเอ้ย อือ บัดนี้อั่นคนรถก็เปิดพัดลมหน่อยอากาศก็ทรงสิร้อนร้อนแหน่จักหน่อยพี่น้อง บัดนี้ก็สิมากินข้าวเด้บัดนี้จ้า กางมุ้งแล้วแล้วก็หาแนวกินซะซั้นตั่ว ก็ได้แจ่วกับบักเขือนี่แหละพี่น้อง มันบ่มีอิหยังมากมายดอก <laughs> แนวกินก็ได้ เออ ไม่ได้หรูหราอะไรกินแค่พออิ่มพี่น้องจ้า มามามากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกัน <laughs> คนรถก็คาเล่นแต่โทรศัพท์เดะ อือ ก็แนวเบิดมื้อเพิ่นบ่ได้เล่นเพิ่นคาแต่ขับรถเนาะพี่น้อง พอนั่งปุ๊บเพิ่นก็จับตั้งแต่โทรศัพท์หั้นล่ะจ้า เพิ่นก็เช็กว่ามีผู้ใดติดตามเพิ่นบ่เพิ่นว่า <laughs> มามาพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า กินข้าวแล้วก็สิไปหาอาบน้ำนอนพี่น้อง จั่งใดก็มื้ออื่นก็สิถ่ายบรรยากาศอยู่บ่อพลอยให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ ว่ายามมื้อเว็นมันเป็นอากาศยังไง อือ วิวทิวทัศน์มันงามบ่ แต่ว่าบอกเลยจ้าว่าโรงงานนี้โคตรสะอาดแล้วก็วิวสวยมาก บอกให้เลย <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสาวชุมแพสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ตอนนี้ขอเวลากินข้าวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย.